จริงๆ ส่วนตัวหนูหนูเห็นใจแบมมากกว่าค่ะ ที่เขาต้องออกมาทำอะไรแบบเนี้ยในช่วงเวลานี้อยากให้ทุกคนโฟกัสกับงานอัลบั้ม Hometown ของเขา เอาจริงๆ หนูเป็นคนไม่ค่อยได้อ่าน ค่ะ คืออาจจะดู feedback แบบตัวงานจริงๆอะค่ะ เรื่อง MV เรื่องอะไรหนูหนูว่าคนก็ชอบกันเยอะนะ เข้าใจได้ทุกคนมีสิทธิ์มีความคิดเห็นนะคะ แต่ว่าอ๋ออย่าดราม่ากันเลย จริง ๆเขาก็เออเหมือนเกรงใจแล้วก็ขอโทษเฉยๆ แต่หนูแค่รู้สึกว่าไม่ต้องเลยคือแบบ
มันไม่ใช่ขนาดนั้นสำหรับเรา
อ๋อคือคืออยากให้ ไม่ไม่ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ไม่เคยเห็นภาพนี้เหมือนกัน
ไม่เคยได้ยังไงอะ <laughs> หนูเล่นละครมาสิบกว่าปีนะคะ
อันนี้อันนี้มันดูแบบ มันดูแช่นาน ใช่ในละครแต่ในนี้มันดูแช่นาน
มันวนไปอ่ะหลายๆฉาก
หมายถึงไว้ริมทะเลณิชาคิดอะไรอยู่
ไม่ใช่หมายถึงว่า คือจริงๆฉากอะไรประมาณเนี้ยแบบแบบคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
หนูก็เล่นมาในละครหลายเรื่องมากนะคะ
อ่า
แบบ ก็เลยก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องปกติของนักแสดงใน part หนูนะหนูก็รู้สึกว่าถ้าอะไรที่จะทำให้ MV หรืองานมันออกมาได้สมบูรณ์แบบกับความรู้สึกของคนดูที่สุด เราก็อยากจะเต็มที่แค่นั้นเลยค่ะ